ที่กาฬสินธุ์แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะก็จะมีท่านผอคนใหม่มา แต่ตอนนี้ยังไม่มานะคะ ก็รอติดตามว่าจะเป็นผอคนไหนนะคะลุ้นกันอยู่นะคะค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องงามยามดีนะคะ วันนี้ได้เจอหน้าผู้ปกครองทุกท่านนะคะ โรงเรียนหนองผู้อำนวยการนงเยาว์พงษ์วุฒินันท์รวมทั้งคณะคุณครูและบุคลากรทางการพิธีการนะคะในการเปิดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองนะคะ ภาคเรียนที่สองนี้นะคะ ช่วงนี้ก็เชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านได้ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ ในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณครูพูนศิลป์ค่ะเรียนเชิญค่ะ และเรียนเชิญท่านประธานนะคะท่านรองวรินทร์ฤทธิมานรองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแดงวิทโยดมนะคะได้รับฟังคำกล่าวรายงานนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียน นางสาววรินทร์ ฤทธิมาน รองผู้อำนวยการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแดงวิทโยดมประธานในพิธี บริหารงานทั่วไป ได้จัดการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสาววรินทร์ ในการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพนั้น ต้องร่วมมือกัน ในการช่วยเหลือส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน ทางฝ่ายบริหารงานทั่วไป ได้เล็งเห็นความสำคัญ ต่อความร่วมมือ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นคนเก่ง ดีและมีความสุข หลานของตนเอง สี่ เพื่อให้ผู้ปกครองรับทราบนโยบายของโรงเรียน แลกเปลี่ยนความคิด และสร้างความสัมพันธภาพที่ดี ของครูที่ปรึกษาและผู้ปกครอง เป็น มีการเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมเวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญ นางสาววรินทร์ ฤทธิมานรองผู้อำนวยการ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแดงวิทยาดม ประธานในพิธีเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เรียนท่านผู้ช่วยนงเยาว์พงศ์วิทยนันท์นะคะ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน คณะครูและบุคลากร ดิฉันนางสาววรินทร์ฤทธิมาน รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแดงวิทโยดมนะคะ วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านผู้ปกครองนะคะ ได้ให้เกียรตินะคะ มาร่วมการประชุมในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ให้ความไว้วางใจกับทางโรงเรียนนะคะ ในการเปิดโครงการประชุมผู้ปกครองในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนหนองแดงวิทโยดมนะคะ จากการกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์ของการประชุมรวยๆทุกคนนะคะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงานโครงการประชุมผู้ปกครองนักเรียนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ค่ะ ค่ะและและลำดับโอกาสต่อไปนะคะ จะให้ท่านผู้ปกครองได้รับชม วี ที อาร์ ของโรงเรียน ซึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมาหรือการดำเนินงานที่ผ่านมาของเราว่าโรงเรียนหนองแดงวิทโยดมของเราได้ดำเนินงานไปเป็นอย่างไรบ้าง ขอเชิญรับชม วี ที อาร์ ของทางโรงเรียนได้แล้วค่ะ
หนองแดงวิทโยดม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ตั้งอยู่วิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้วางแผนจัดทำพัฒนากระบวนการปฏิบัติ การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการเรียนรู้ ครูผู้สอน มีแผนการจัดการเรียนรู้ทุกคน มีงานตามข้อตกลง พี เอ ของครูผู้สอน มีการทำกิจกรรมต่างๆของคณะครู มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สัปดาห์ละสองครั้ง จากการดำเนินงานส่งผลให้ โรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต มา และมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองสี่เหรียญทัน การป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียน มีโครงการนักเรียนทางเลือกที่ไม่สามารถมาเรียนในระบบได้ เป็นการให้โอกาสแก่นักเรียน ทำให้นักเรียนได้รับโอกาสการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนให้ได้เรียนรู้ตามความถนัดและความสามารถ ทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการอ่าน โรงเรียนได้รับรางวัลการนำเสนอผลงานกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม นางนงเยาว์ วงศ์วุฒินันท์ ได้รับรางวัลคุรุส
พอร์ตแล้วก็สละเวลามาช่วย งานโรงเรียน ครับในการที่ ทำงานในโรงเรียนแล้วก็ การแข่งทักษะวิชาการ ต่างๆกิจกรรมในโรงเรียนนะครับเราก็ช่วยโรงเรียนแล้วก็ได้ใบประกาศนียบัตรแล้วก็ คือให้แข่งขันแล้วก็ถ่ายรูปไว้เยอะๆเพราะว่ามันเป็นรอบที่สบายมากครับไม่ต้องอ่านหนังสือแต่ว่าการแข่งขันมันก็อาจจะสูงนิดนึงเวลาเราติดแล้วเราก็ต้องเตรียมตัวสัมภาษณ์ให้มันดีครับเพราะว่าเขารับเขารับน้อยครับ ก็ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือ
ท่านบริหารชั้นเรียนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็จะเห็นได้ว่าจากที่ลูกๆของเรานะคะ ได้ที่ลูกๆบอกว่าไม่มีการอ่านหนังสือ คือไม่ใช่ว่าการไม่ได้อ่านหนังสือคือจะได้มา แต่ว่ามันเป็นการสะสมประสบการณ์ หรือเป็นการที่เขาทำกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนตั้งแต่ม สี่ หรือว่าบางคนก็ตั้งแต่ม หนึ่ง นะคะ สะสมผลงานสะสมทุ่มเทอย่างมากนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยที่ได้เนี่ยไม่ได้อ่านหนังสือก็สอบได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะไอเด็กที่ได้ตรงนี้คือเด็กที่สุดยอดที่สุดแล้วไม่
ปลื้มใจมากเลยค่ะ เพราะว่า เราก็ไม่คาดว่าผู้ปกครองจะมาเยอะขนาดนี้นะคะ ค่อนข้างเยอะมากนะคะ เยอะมาก แปลว่านะคะผู้ปกครองไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะมารับเงินนะคะ ความเป็นอยู่ของลูกๆของพวกเรานะคะ ในส่วนของงานนะคะที่ที่ดิฉันดูแลก็ดูแลเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของ การเงินนะคะ การเงินด้วย เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่การเงินก็ลาคลอดนะคะ ลาคลอดต่อกันสองปีแล้วค่ะ
ที่ใน ภาคเรียนนี้นะคะ เรียนเชิญคุณครูทุกท่านเลยนะคะ จะได้บอกว่าคุณครูแต่ละท่านนะคะ เป็นครูที่ปรึกษาชั้นมไหนด้วยนะคะ เพราะเทอมนี้ปีนี้เรามีคุณครูครบครบเลยนะครบทุกกลุ่มสาระแล้วก็วิชาเอกนะคะ นักเรียนของเรารับรองว่าเก่งด้านวิชาการนะคะ กีฬาแล้วก็วิชาชีพแน่นอนค่ะ เรียนเชิญคุณครูนะคุณครูที่ปรึกษานะคะมหนึ่งค่ะ
นะคะ ยืนขึ้นแล้วก็เดินตรงไปนะคะ เดินตรงไปแล้วก็ขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นบันไดไปชั้นที่สองแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ ห้องมหนึ่งนะคะ ก็จะไปพบกับคุณครูที่ปรึกษา คุณครูพูนศิลป์คุณครูรุ่งฤดี แล้วก็คุณครูจันจิรานะคะ อ่ะต่อไปค่ะ ท่านผู้ปกครองมสองนะคะ